ว่าพ่อแม่เนี้ยพ่อแม่ว่าขอตังค์แต่ขอตังค์ลูกว่าตอนที่พ่อเขาเลิกอะไรอย่างนี้เขาจะไปหาเมียหาเมียเมียแต่มาขอตังค์ลูกนี้ลูกจะไม่ตอบแทนคุณเพราะพ่อนิสัยไม่ดี อันนี้จะเป็นบาปหรือจะเป็นอะไรจะเป็นยังไงคุณแม่ให้แม่อธิบายว่าจะเป็นยังไง ถ้าลูกไม่ตอบแทนคุณอ่ะถือว่าพ่อไม่ดีที่หาแต่เมียแต่ลูกจะไม่ขอตอบแทนคุณ
เข้าใจความหมายแล้วล่ะ จ้ะ ก็เลย ถึงยังไงก็แสดงว่าที่ถามก็แสดงว่าเขาอะ มีจิตใต้สำนึกที่ดีอยู่จ้ะ เขาเกิดใน สมแล้วก็ที่เขาเกิดในศาสนาพุทธจ้ะเขารู้อยู่พ่อแม่มีพระคุณแต่ทีนี้ถ้าเผื่อว่าพฤติกรรมพ่อ ไม่เป็นพ่อที่แบบทั่วไปที่อยู่กับแม่ มีแต่แม่อะไรเงี้ย ก็เที่ยวได้ไปหาเศษหาเลยไปหาไปเรื่อยๆ ลูกก็ไม่พอใจเป็นธรรมดาเนาะ ก็เลยว่าแต่นี้ถ้าเผื่อพ่อเกิดขาดแคลน แล้วเรา ต้องช่วยไม่ช่วยได้ไหมหรือไม่ดูแลได้ไหม ไม่ส่งเสียได้ไหมไม่เลี้ยงดูได้ไหมไม่สนใจได้ไหมบาปไหม ถามแบบนั้น <laughs> นี่คือคำถามบาปไหม
ค่ะ
แสดงว่ายังกลัวบาปเห็นนะอย่างแม่ถึงบอกว่าเขายังมีจิตใต้สำนึกที่ดีจ้ะ ที่ก็อนุโมทนาบุญนะลูกหลานก็ดีนะ เพื่อนเพื่อนลูกๆทั้งหลายก็จะได้เอาเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นแบบอย่างอันนี้ก็เป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นโจทย์เป็นการบ้านเป็นสิ่งที่โลกควรจะรู้ไว้เหมือนกัน ดีเหมือนกันค่ะโมทนาบุญเป็นเหตุ มันต้องแยกแยะเพราะว่า พอดีพระพุทธเจ้าตรัสไว้พ่อแม่คือมีพระคุณ ยิ่งใหญ่ของลูก อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไหมแล้วก็พ่อแม่ เป็นผู้ให้กำเนิดเราถึงได้เกิดนะเราได้เกิดก็เพราะพ่อแม่ แล้วก็เราเกิดมาก็ เพราะว่าทาสพ่อทาสแม่เนี่ยแล้วกว่าเราจะโตก็พ่อแม่อีกแล้วการศึกษาก็พ่อแม่อีกจนกระทั่งได้จบ ท่านก็ใช้เงินไม่รู้เท่าไหร่บางพ่อแม่บางท่านขายไร่ขายนาขายสมบัติเพื่อให้ลูกมีวิชาความรู้ยอมขายเพื่อส่งลูกเรียนอย่างนี้ก็พ่อแม่หน้าที่พ่อแม่จ้ะ แล้วก็ เสียสละทุกอย่าง ให้เพื่อลูกด้วยกฎธรรมชาติด้วยสัญชาตญาณ เหตุนี้มันมีส่วนมากด้วยธรรมชาติของความเป็นพ่อแม่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ตอนที่เรายังไม่มีปีกล้าขาแข็งเรายังเป็นผู้ที่ท่านต้องดูแล ท่านต้องเลี้ยงดู ไม่รู้ละทั้งเลี้ยงดูทั้งส่งเสียจนมีวิชาความรู้จนได้เป็นมี ได้เอาความรู้มาเลี้ยงตัวต่อไปมาเลี้ยงตัวของตัวเองต่อไป ทีนี้ เราจะตอบแทนบุญคุณหรือไม่ตอบแทนบุญคุณมันขึ้นอยู่กับที่เรา จะเป็นผู้มีเอากำไรหรือเรียกว่าสร้างกุศลต่อไป สืบไปในข้างหน้าเพราะเราก็จะมีครอบครัวเหมือนกันเพราะเราทำกับพ่อแม่พ่อแม่พอเรามีครอบครัวลูกก็จะทำกับเราเหมือนกัน3 เท่า เพราะนั้นเราต้องทำกับพ่อแม่เพราะถึงว่าพ่อแม่จะเป็นยังไงก็ตามต้องแยก มันเป็นเรื่องของวิบากกรรมของท่านเป็นเรื่องวิบากกรรมของเราเป็นเรื่องวิบากกรรมของแม่ที่พ่อจะต้องไปทำแบบนั้นอย่างนี้ค่ะแล้วทำไงได้เราเป็นลูกเราไม่มีสิทธิ์ไปสั่งไปจัดการสิทธิ์ของลูกไม่มี พ่อแม่จะ เป็นมหาโจรยังไม่มีสิทธิ์ว่าเลยค่ะเอางี้ดีกว่าละค่ะ พ่อแม่เป็นมหาโจรตบต้นต้มตุ๋นหลอกลวงหามาเลี้ยงเราด้วย มิจฉาชีพหามาเลี้ยงเราด้วยความไม่สุจริตเรายังไม่มีสิทธิ์ว่าเลยค่ะขนาดนั้นเลยนะคะแม่ศึกษาไม่ใช่ไม่ศึกษาค่ะ เราไม่มีสิทธิ์ว่าแต่คนอื่นว่าได้ ตำรวจก็จับได้ด้วย แต่เราไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นเลยค่ะ แล้วท่านจะหามาเลี้ยงเราแบบไหนเราก็ไม่มีสิทธิ์เลยไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นละค่ะเพราะอะไรมันเพราะว่าสิทธิ์ของลูกไม่มีหน้าที่ว่าพ่อแม่ ว่าไม่ได้ นี่ยกตัวอย่างขนาดนี้ละค่ะว่าให้รู้ว่าเราไม่มีสิทธิ์เพราะว่าอะไรเพราะพระพุทธเจ้าตั้งฐานะพ่อกับแม่ ที่เราเป็นลูกเนี่ยพ่อกับแม่คือพระอรหันต์ของลูก พระอรหันต์ของลูกแล้วเราไปแตะแล้วเราไปว่าเราไปติเตียนเราไปตำหนิสิ่งที่ท่านทำผิดเราก็เลยแตะต้องพระอรหันต์เราเลยบาป พระอรหันต์แตะไม่ได้บาปค่ะพระอรหันต์คือผู้บริสุทธิ์คือผู้ที่ไม่เหมือนใครในโลกแล้วอันนี้พระอรหันต์ที่ทางธรรมที่ท่านจะผู้บริสุทธิ์ท่านจะออกจากโลก แตะไม่ได้ ล่วงเกินไม่ได้ ท่านถึงได้ไม่ออกมาช่วยโลกง่ายๆไม่ออกมาหามนุษย์ง่ายๆไม่ออกมาให้มนุษย์ได้พบง่ายๆท่านกลัวมันจะล่วงเกินท่านกลัวมันจะไปตกนรกหมกไหมอันนี้พระอรหันต์ทางธรรมที่นี่แล้วตัวเปรียบเทียบอันนี้พ่อแม่คือพระอรหันต์เราเหมือนกัน เพื่อนพ่อแม่คือพระอรหันต์เรา เราสำหรับเรานี่แหละแต่ไม่ได้แบบนี้แต่คนอื่นเมื่อกี้ก็บอกแล้วแม้แต่ตำรวจเนี่ยเอาไปเข้าคุกได้อะ ถ้ารู้ว่าเป็นทำผิดถ้ามิจฉาชีพถ้าทำอะไรที่มันไม่สุจริตนะแม้แต่ตำรวจก็ยังไปได้หรือชาวบ้านจะด่าถาเสียทาเสียสาดเสียเทเสียชาวบ้านจะแข้งชักหักกระดูกชาวบ้านจะลุมยังไงประชุมประชาทัณฑ์ยังไงก็ได้แต่เราไม่มีสิทธิ์ แค่นั้นเพราะนั้นเราก็มีหน้าที่ตอบแทนบุญคุณเหมือนเดิม จ้ะมันก็เป็นคนส่วนที่เราก็ได้ตอบแทนดูแลท่านเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นต้องแยกอย่างนี้ละจากคำตอบที่ถามว่าบาปไหมก็ มันไม่บาป แต่ว่ามันก็ไม่เจริญ แล้วก็ไม่ได้ตอบแทนคุณเพราะลูกมีหน้าที่ตอบแทนคุณพ่อแม่ จ้ะไม่ตอบแทนคุณก็ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่เรามีลูกมันก็ไม่ตอบแทนคุณเราก็นั่นแค่นั้นเอง เรามีลูกลูกมันก็ทำกับเราแบบนี้แหละเราทำกับพ่อแม่แบบนี้ลูกมันก็ทำกับเราแบบนี้แล้วทีนี้มาสงเคราะห์เข้าอะไรทำไมพ่อถึงทำ เหลวไหลในสิ่งออกนอกลู่นอกทางทำไมไม่ทำให้เราไม่อยากจะดูแลไม่อยากจะช่วยเหลือไม่อยากจะ นี่แหละอุปถัมภ์ประถากที่เรามีกำลังแล้วตอนแรกท่านอุปถัมภ์ประถากเราดูแลเราทีนี้วันนี้เราท่านแก่ชราเราจะมีหน้าที่ดูแลท่านทีนี้เราท่านทำตัวไม่ดีจะไม่ดูแลไม่ได้แล้วทีนี้ มันเป็นคนมันเป็นพระสัจธรรมค่ะเพราะฉะนั้นท่านจะทำตัวยังไงก็ช่างมันเป็นหน้าที่ลูกที่ต้องดูแลท่านตอบแทนบุญคุณท่านไม่ต้องการแต่ว่า หลักของธรรมชาติเขาวางกฎไว้จ้ะ วางกฎไว้ให้ลูกมีหน้าที่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่จ้ะพระพุทธเจ้ามาสอนไว้มาบอกไว้ ทำกับพ่อกับแม่ ไม่ไปวัดยังได้เลยค่ะ จริงๆค่ะ ไม่ไปวัดยังได้เลยค่ะท่านบอกให้ดูนู่นก่อนจะเอาข้าวมาให้พระฉันที่วัดดูพระที่บ้านนี่ยังเห็นไหม เนี่ยถ้าถามมามันก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นฉากเลยย่อไม่ได้แล้ว <laughs> อาจจะย่อๆคือว่ายังไงเสียต้องแยก เราไม่มีสิทธิ์ที่ว่าเราไม่ทำก็คือ เราก็จะเจอปัญหาถ้าเรามีครอบครัวเราก็จะเป็น3 เท่า 4 เท่าลูกจะทำกับเราหนักกว่าเราทำกับพ่อแม่เราต้องทำเพราะมันกฎธรรมชาติเพราะเป็นกฎแห่งกรรมเพราะเป็นกฎของโลกที่พระเจ้ามาค้นเจอพ่อแม่ไม่ได้มาเอา ทวงบุญทวงคุณเรานะคะแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้อง มีหน้าที่บีบบังคับให้เราแทนคุณเหมือนกันแต่ว่าสุดแท้แต่จะทำให้มันเป็นสิ้นสุดกันให้มันไม่เป็นหนี้เป็นสินกันให้มันเจริญรุ่งเรืองให้มันเป็นถูกต้องตามไอ ชีวิตเราจะได้ไม่ขัดสนชีวิตเราจะได้ไม่ มีอุปสรรคชีวิตเราจะรุ่งเรืองแน่ เนี่ย มันเป็นขนาดนั้นเลยเพราะว่ากฎหมายของกฎแห่งกรรมกฎหมายกฎธรรมชาตินะมันตั้งของมันไว้พระพุทธเจ้ามาค้นเจอท่านถึงได้สั่งนักสั่งหนาบอกนักบอกหนาให้พ่อให้ลูกดูแลพ่อแม่นะ ไม่มีหน้าที่มาขัดแย้งเคยได้ยินคำนี้ไหม บาปบุญคุณโทษเป็นตายร้ายดีนี่แหละค่ะในพระศาสนาบาปแปลว่า เราไม่ทำบาปจ้ะ บุญ เราทำแต่บุญค่ะคุณเราไม่ทวงทีนี้จ้ะเราไม่ทวงคุณ เราทำแล้วเราไม่ทวงคุณ บาปเราไม่ทำบุญเราทำคุณเราไม่ทวงบาปบุญคุณโทษ บาปบุญคุณโทษแล้วเราก็จะไม่โทษ ใครๆทั้งนั้น ที่เขาผิดเพราะว่าเขาผิดด้วยธรรมชาติบาปบุญคุณโทษเป็น อยู่ให้เป็นอยู่ในโลกมนุษย์อยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็นก็คืออยู่ด้วยความจริงอยู่ด้วยคือตรงไปตรงมาอยู่ให้มี อยู่ให้แบบ ถูกต้องอยู่แบบไม่เบียดเบียนอยู่แบบที่เป็นพึ่งเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตหิตโนนาโถตรงนี้นี่บาปบุญคุณโทษเป็นตายตายให้เป็น ตายให้เป็นอย่าตายปลอมอย่าตายแบบสมมติอย่าตายแล้ว อย่าตายแบบ นี่แหละโลกเขาตายกันที่เราตายตายเกิดเกิดไงอย่าตายแบบนั้นจ้ะ เราจะต้องตายให้เป็นคือตายจากโลกสมมติสู่โลกวิมุตติ อันนี้โลกอันนี้เป็นพระสัจธรรมอาจจะไม่มีในตำราแต่เป็นปัจจตัง ภาคปฏิบัติแล้วแต่ท่านจะประทานให้นักปฏิบัติ ค่ะแล้วเราก็เอามาตีความหมายค่ะบาปบุญคุณโทษเป็นตายร้ายทีนี้ เรื่องร้ายก็เราจะเรื่องร้ายสิ่งร้ายสิ่งเลวร้ายอะไรที่เป็นสิ่งร้ายเราไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกมนุษย์รู้เราจะไม่ทำเลยสิ่งเลวร้ายสิ่งเลวร้ายนี่มันจะเอาอะไรมาอุปมาอุปไมย สิ่งไหนที่มันเบียดเบียนที่มันเอารัดเอาเปรียบที่มันไม่ซื่อสัตย์ที่มัน ไม่ใช่มาด้วยน้ำพักน้ำแรงมันก็เรื่องร้ายทั้งนั้นเลยอย่าทำ ยาวมากกว้างมากแต่แม่ย่อนะจ้ะบาปบุญคุณโทษเป็นตายร้ายดี ทำแต่สิ่งดีนี่ค่ะทำแต่สิ่งดีคำว่าดี ดีนี่มันคือมันก็ตรงกับมันก็ เป็นตัวแทนจริงนะจริงกับดีตัวเดียวกันค่ะแล้วก็ถูกตัวเดียวกันแล้วก็บริสุทธิ์ก็ตัวเดียวกันแล้วก็แท้ก็ตัวเดียวกันแล้วก็นิโรธก็ตัวเดียวกันแล้วก็สว่างจ้าก็ตัวเดียวกันอยู่ในดีตัวนี้ค่ะเพราะคำว่าดีตัวเดียวนี่ค่ะเป็นนิโรธเป็นแจ้งเป็นสมุจเฉทประหารเป็นบริสุทธิ์เป็นหลุดโลก มันต้องดีถ้าไม่ดีไปไม่ได้ เพราะทุกอย่างดีแปลว่าถูกถูกแปลว่าใช่ใช่แปลว่าไม่มีข้อบกพร่องแปลว่าไม่มีด่างพร้อยเพราะดีไหม จ้ะไม่งั้นเขาจะ คนเขาตั้งชื่อลูกไอ้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะเขาตั้งชื่อแต่มันดีแต่มันก็ไม่ดีหรอก มันไม่รู้หรอกมันไม่รู้ภาษาคำว่าดีแปลว่าอะไร นี่แหละค่ะเป็นพระธรรมผุดขึ้นมาระหว่างนักปฏิบัติท่านบอกบาปบุญคุณโทษเป็นตายร้ายดีแม่ไล่ให้ฟังหมดแล้วนะเข้าจ้ะ ฉะนั้น เราถ้าเราอยู่ตั้งอยู่ในไม่ทวงคุณแบบนี้ทีนี้ที่ว่าแม่จะเอาเรื่องคุณนะ เพราะเราเป็นฝ่ายพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่ได้เห็นสัจธรรมพ่อแม่ปฏิบัติธรรมพ่อแม่ประพฤติธรรมพ่อแม่จะไม่เอาบาปกับลูกไม่เอาบุญกับลูกไม่เอาคุณกับลูกไม่เอาเป็นไม่เอาตายไม่เอาร้ายเอาดีกับลูก ปล่อยว่ากรรมของกูที่มันไม่ดีกับกูนะบุญของกูที่กูไม่ได้ทำไว้กูเคยทำกับพ่อกับแม่ไว้กูเคยทำสิ่งอย่างนี้ไว้กูลูกก็เลยทำกับกูอย่างนี้อันนี้ถ้าลูกถ้าแม่เห็นสัจธรรมที่นี่จ้ะเพราะนั้นแม่จะไม่ทวงบุญคุณลูกเลยแม้แต่หยดเดียวแม้แต่บาทเดียวมันไม่เลี้ยงก็ไม่เป็นไรจ้ะมันไม่เลี้ยงมันไม่ดูแลมันไม่ส่งเสียก็ไม่เป็นไรเราจะไม่ทวงทำไมเราจะไม่ทวงเราไม่อยากให้ลูกเราจมเราไม่อยากให้ลูกเราไม่เจริญเราไม่อยากให้ลูกเราเป็นกรรมเราไม่อยากให้ลูกเราต้องมารับสิ่งที่มัวหมองสิ่งที่จะ อับปางสิ่งที่ลูกจะต้องเป็น ไม่เจริญรุ่งเรืองเป็นอนาคตมันตกอับมันมีแต่ปัญหามันก็ลูกอยู่ดีมันเห็นอยู่ดีเพราะนั้นเราจะไม่ทวงคุณจ้ะเขาไม่เลี้ยงก็ช่างเขาไม่ให้ก็ช่างอันนี้ถ้าโชคดีถ้าเจอแม่รู้จักว่าไม่ทวงคุณดินี่ไม่ทวงคุณค่ะจ้ะไม่เอาบาปไม่เอาบุญไม่เอาคุณไม่เอาโทษอโหสิกรรมทุกอย่างที่เลี้ยงมาจ้ะที่เลี้ยงมาให้เจริญเติบโตมาให้วิชาความรู้มาขายไร่ขายนาให้มาเรียนหนังสือหนังหาจนแกมีวิชาความรู้จนแก มีครอบมีครัวจนแกมีลูกมีหลานไม่เอาบาปเอาบุญเอาคุณเป็นโทษเอาโทษไม่สนใจพ่อแม่ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่พ่อแม่ก็ไม่ว่าเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้ความจริงแล้วเมื่อที่บอกเมื่อกี้ค่ะนี่ถ้าพ่อแม่เห็นสัจธรรมดิที่จะเป็นแบบนี้ได้แต่พ่อแม่ไม่เห็นสัจธรรมมึงเอามาสิมาสิมาสิมาทวงแหลกลานขอแหลกลานใช่นี่กูทำแทนคุณกูเลี้ยงมึงมา กูอ่านไอ้กูทำให้มึงกินกูดูแลมึง กูส่งเสียมึงกูหมดเงินไปรู้เท่าไหร่เลยวันนี้กูแก่แล้วมึงเลี้ยงกูหน่อยนี่แสดงว่าแม่ พ่อแม่ทวงคุณที่นั่นทวงคุณที่นั่นนะทั้งส่งบาปให้ลูกด้วย ทวงคุณด้วย เอาทั้งบุญทั้งคุณ ให้ทั้งโทษเขาอีกจ้ะเอาหมดเลย นี่ อันนี้โอ้มันละเอียดมาก มันเอาพอเขาเข้าถ้าลูกหลาน เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฟังตามเอานะ ยังไงมันเป็นโลกสมมตินะ พวกเราเกิดในโลกสมมติทำไงได้ล่ะ ไม่มีใครอยากจะ ถ้ารู้ความจริงอ่ะ เขาก็อยากจะออกแต่เขาออกไม่เป็นเพราะว่าไม่มีใครมาสอนให้ออกแล้วพระพุทธเจ้าสอนอยู่แต่ไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าไม่มีเวลาใส่ใจเพราะหมดเวลาเรียนเสร็จแล้วก็ทำงานทำงานก็ทำเลี้ยงตัวเองแล้วก็มีครอบครัวแล้วก็เลี้ยงลูกต่อไปเลี้ยงหลานต่อไปก็ทำงานอีก เป็นวัฏวนวัฏทุกข์วัฏสงสารไม่มีใครที่จะสงสัยใจว่าเอ๊ะไอ้นี้มันวนๆเวียนอันนี้มันหมุนหมุนไปหมุนมาอันนี้มันไม่สิ้นสุดนี่หว่าไม่มีใครเอะใจค่ะมนุษย์ไม่ค่อยเอะใจจ้ะเพราะนั้นก็เลยต้องอยู่กันแบบนี้แหละจ้ะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า บางคนก็ยังมีบอกว่า บาปเป็นตัวยังไงบุญเป็นตัวยังไงด้วยซ้ำค่ะแล้วก็ชีวิตไม่ได้ใส่ใจเลยว่าชีวิตเนี่ยต้องตายจ้ะว่าร่างกายนี้เป็นธาตุไม่มีใครใส่ใจเลยค่ะมีแต่กูกลัวตัวกูกูมีแต่สมบัติมีแต่ค้นหามีแต่ไขว่คว้ามีแต่ดิ้นรนตะเกียกตะกายโกยโกย เอารัดเอาเปรียบ ใช้สติปัญญาใช้วิชาความรู้เอาของเพื่อนโลกเพื่อนร่วมโลกซึ่งเขารวยก็จริงเขาหามาได้ก็จริงก็เป็นบุญของเขาอ่ะเขาหามาได้เขารวยอ่ะรวยเงินของเขาบุญของเขาเขาหาของเขาอ่ะ ก็โมทนาเขาสิเขามุทิตาจิตสิพระพุทธสอนไว้ไม่ใช่เขารวยก็หาวิธีที่จะ เอาเปรียบเขาอ่ะ ใช้ปัญญาให้เขาหลวมตัวให้เรามาอย่างเงี้ยก็มีข่าวนี้ ข่าวนะเขารวยเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ว่ากูจะเอาความรู้เอาเงินร้อยล้านพันล้านมาให้กู เนี่ยมนุษย์ น่าสงสารไหมทีนี้นะว่าหารู้ไหมว่า ไม่ได้มาด้วยความ ข้อสองอ่ะศีลข้อสองอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจให้เขาไม่ได้เต็มใจให้เขาไม่ได้เจตนาให้เขาไม่ได้เอ่ยปากให้มันผิดศีลข้อสองอยู่แล้ว ในมนุษย์พวกเรามันก็เอาเปรียบกันผิดศีลข้อสองนี่แหละโอ้ยาวว่าจะสั้นสั้นไม่ได้เนาะนั่นลูกหลาน จะมันยาวไปไหมลูกหลานมันจะย่อไม่ไหวแล้วเอาไปรู้ละถามคำถามแค่นี้แหละมัน บอกแล้วคำสอนพุทธเจ้าอ่ะมันย่อนะแล้วถ้าตีปัญหาไม่ละเอียดไม่มีข้ออุปมาอุปไมยไม่มีข้อเปรียบเทียบไม่มีเหตุผลสถานการณ์เกิดขึ้นให้ลูกหลานเห็นมันก็ไม่ฟังอยู่ดีพูดไปก็ไร้บ่อยไร้ประโยชน์ไม่ประโยชน์แม่ถึงว่าถ้าพูดถ้าถามแม่มันนานหน่อยนะจ้ะก็อย่างนี้แหละจ้ะสรุปแล้วนะถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่เราอย่าเอาบาปเอาบุญเอาคุณเอาโทษเอาเป็นเอาตายเอาร้ายเอาดีกับลูกที่เลี้ยงเข้ามาอโหสิกรรมเขานี่พ่อแม่ดินี่ พอเป็นลูกก็เหมือนกันอ๋อ ทำอะไรเราจะไม่มีสิทธิ์เราไม่มีสิทธิ์เพราะเราฐานะของเราเป็นลูกมีหน้าที่อย่างเดียวตอบแทนคุณท่านจะทำตัวเป็นยังไงก็ช่างแต่ว่าตอนที่กูเลี้ยงตัวเองไปได้ท่านกูเลี้ยงกูมาท่านกูวิชาความรู้กูหากินหาอยู่ได้กูไปทำงานได้ก็เพราะวิชาความรู้แต่ท่านเสียเงินเสียทองให้กูเรียนนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมันเป็นเรื่องของกฎของวัฏฏะที่ต้อง ดูแลกันวนเวียนด้วยโลกของธรรมชาติถ้าเราไม่ทำก็เป็นหนี้อีกนะเพราะชาติใดเราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ถูกลูกทำกับเราแบบนี้อีกนะถ้าเราเป็นแม่ถ้าเราเป็นลูกลูกก็ทำกับเราอีก สรุปแล้วมันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นเจอกฎธรรมชาติมันสั่งไว้ มันวางข้อมูลไว้ในจิตมนุษย์ทุกดวงเรียกว่ามันป้อนข้อมูลไว้มันใส่คอมพิวเตอร์ไว้มันใส่รหัสไว้มันใส่โลภโกรธหลงมันใส่ทิฏฐิมานะแต่ตัวตนมันใส่ให้ความเข้าใจผิดมันใส่สิ่งที่อะไรที่มันจะทำให้เป็นบาปเป็นบาปเป็นบาปอะไรที่เป็นผิดเป็นผิดอะไรที่มันจะต้อง ไม่พบพระสัจธรรมมันใส่ไว้หมดเลยค่ะไอ้สิ่งที่จะพระสัจธรรมมันไม่